เบื้องต้นนะครับ แม็ก G&G ตัวเนี้ย มันเป็นแม็กไขลาน นะครับ แล้วผมไม่เห็น มีลูกกระสุนอยู่ในนี้เลยสักเม็ดนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับมีอยู่แต่ในหลอด ไม่ทราบว่าเจ้าของเข้าใจเรื่องแม็กไขลานไหมคือต้องใส่กระสุนเข้าไปในนี้นะครับ ผมจะเอาลูก.25ใส่ เราต้องใส่เข้าไปนะ ให้ประมาณหนึ่ง เราถึงจะไขลาน เห็นไหม นี่ ต้องไขลานนะครับไม่ไขลาน ลืมบอกไปหัวคลิปว่า เผื่อให้คนอื่นดูนะครับ ว่าปัญหาของปืนก็คือ ผมทำให้เสร็จแล้วนะ แต่กลับไป ลูกค้า ใส่แม็กปืนแล้วยิงไม่ออก ผมบอกไม่ได้เลยว่าเป็นเพราะอะไรพอเอากลับมาดูก็ เห็นว่าเขาไม่ได้ใส่ ลูกในแม็กเขาใส่ในหลอดเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ไขลาน นะ ผมก็คิดว่าปืนคงไม่เป็นไรหรอกแค่ไม่ได้ใส่ แล้วไขลานเท่านั้นเอง ผมก็เลยใส่เข้าไปให้เต็มนะไม่เต็มหรอกก็แค่ให้มันไขลานได้ไขลานมันตึงมือเห็นไหม เดี๋ยวนะผมจะก้มลงหน่อย แล้วก็ยิง เนี่ยก็ออกทุกนัด เนี่ยก็ออกทุกนัดนะครับนี่นะครับ ออโต้นะครับ น้องอาจจะ มือใหม่ก็ได้นะ ไม่เคยเล่น ปืนไม่ได้เป็นไรนะครับ แค่ไม่ได้ใส่ลูกเข้าไปแล้วไม่ได้ขึ้นลาน นะครับแค่นั้นเลย นะ ก็ใส่ลูกเข้าไปในนี้ แล้วเวลาเราดึงแม็กออกเนี่ย ปุ๊บเห็นไหม มันก็จะมีลูกหล่น จากบ่อป้อนแมกกาซีนที่เฟด ลูกที่ค้างอยู่ตรงลิ้นเนี่ยเฟดขึ้นมา4นัดรอเพื่อจะ ให้ลูกเข้าไป ในหน้า nozzle นะ พอปลดแม็กออกมาลูกจะไหลหล่นลงมา4นัดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเก็บมาใช้นะครับ ปืนปกติดีนะครับ โอเคนะสวัสดีครับ